โอเค คราวนี้เรากระโดดมาที่ หน้า 15 นะครับคำสั่งประมวลผลข้อมูลใน Register นะคุณก็จะสังเกตว่า ตัวอย่างของคำสั่งเช่น add subtract นะครับ ตัว register ที่เราใช้เนี่ย นะครับตัวนี้ คือคอลัมน์ destination destination แปลว่าปลายทาง นะมันคือ register ปลายทาง register ต้นทางมี2ตัว นะความหมายก็คือเอา rn ไปบวก rm แล้วเอาผลลัพธ์ไปใส่ใน rd นะครับ นั้นคุณก็จะเห็นว่า คำสั่งประมวลผลข้อมูล ไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยความจำเลย นะครับไม่มี DRAM เข้ามาเกี่ยวข้องเลยมีแต่ register ล้วนๆเห็นไหมครับและอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ add rd rn และ imm นะ imm ตัวนี้ก็คือค่าคงที่ นะครับ imm ตัวนี้ก็คือค่าคงที่จำได้ไหมว่าในตัวอย่างของเรา r อะไรครับ r1 เท่ากับ r1 ลบ1เห็นไหมเลข1ตัวนี้ก็คือค่าคงที่ นะครับ นะ r1 เท่ากับ r1 ลบ1เลข1ตัวนี้ก็คือค่าคงที่ นะครับหรือถ้าคุณจำในตัวอย่างได้ r2 มันบวก r2 ทีละ4ใช่ไหม ในเนี้ยมันก็มีค่าคงที่อยู่ นะครับเลข4ตัวนี้ก็คือค่าคงที่ นะครับ โอเคนะ นั้น เหมือนที่ผมอธิบายไปในคลิปก่อนหน้า ก็คือ ข้อมูลใน Register มันก็จะไหลออกมาทางนี้ ข้อมูลในอีกตัวหนึ่งก็จะไหลออกมาทางนี้ นะครับตัวนี้ก็คือ RN ตัวนี้ฝั่งขวาก็คือ RM โอเคไหม Register ใดๆ นะครับก็คือ R0 ถึง R12 เนี่ยตัวไหนก็ได้ นะครับที่อยู่ที่เราเขียนโปรแกรม มันก็จะไหลออกมาทางนี้ อันนี้ก็เป็น R0 ถึง R12 นะครับและ Register อีกตัวหนึ่งมันก็จะไหลออกมาทางนี้ โอเคไหม แล้วเมื่อเราทำกระบวนการ add sub เรียบร้อยแล้ว ผลลัพธ์ก็จะไหลกลับไป นะครับไหลกลับไปเขียน ตัวนี้ก็คือเขียนลงใน RD โอเคไหมเขียนกลับลงไปใน destination register นะจ๊ะ โอเค อ่ะ คราวนี้มันมีคำสั่งพิสดาร อีกสองคำสั่งนะครับก็คือ multiply กับ reverse sub RSB ย่อมาจากคำว่า reverse subtract เห็นไหม RSB reverse subtract นะครับมันก็คือเอา RM ก็คือตัวทางขวา ไปลบตัวทางซ้าย ในขณะที่ subtract มันคือเอาตัวทางซ้าย ไปลบตัวทางขวา แค่นั้นเองแค่สลับที่กัน โอเคไหมโดยที่ไม่ต้อง สลับตำแหน่งแค่ เกิดการย้ายภายใน นะครับ กับอีกคำสั่งหนึ่งก็คือ multiply คำสั่ง multiply ก็คือเอา rn ไปคูณกับ rm แล้ว เอาไปเก็บไว้ใน rd นะครับ rd เท่ากับ rn คูณ rm มันทำการคูณที่ไหน มันทำการคูณใน วงจรนี้ multiplier นะครับมันทำการคูณใน multiplier นะ มันค่อนข้างซับซ้อน นะครับเราก็เลยไม่เน้นเรื่องการคูณ นะครับเพราะการคูณเลข ตัวนี้32บิตคูณกับเลข32บิต ผลลัพธ์ต้องได้กี่บิตครับ ถ้าคุณเอาเลขยาวๆ32บิตคูณเลขยาว32บิตผลลัพธ์สูงสุดก็คือ64บิต โอเคไหมแต่ register ของเรามันยาวได้แค่32เพราะฉะนั้นคำสั่งนี้มันก็เลย เก็บผลลัพธ์เฉพาะ32บิตล่าง เข้าใจคำว่า32บิตล่างผลลัพธ์ที่เกิน32บิตล่างไปเนี่ย คำสั่งนี้ ทิ้งไป โยนทิ้งไป แต่ถ้าคุณต้องการ ผลลัพธ์ทั้ง64บิต คุณต้องใช้อีกคำสั่งหนึ่ง เรียกว่า umul กับ smul นะครับ U multiply กับ S multiply โอเคไหม ซึ่ง ผลลัพธ์ก็คือจะรวมกันแล้วเก็บไว้ใน register 2 ตัวยาว 64 บิต โอเคนะ U ก็คือ unsigned S ก็คือ sign นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนใน บทที่ 4 การบวกลบ เลข unsigned การบวกลบเลข sign ที่เป็น two's complement เนี่ย มันมีจริงในฮาร์ดแวร์ เข้าใจไหมจ๊ะ ผมไม่ได้ make มันขึ้นมานะครับ มันมีอยู่จริง นะครับ โอเค